ไม่รัดเข็มขัด
เอาบ่ไปไม่ได้ว่านึกว่าอยู่ข้างหลังจะไม่ให้รัดอ้าว
ตอนนี้ เอ อเย่
รัดแล้ว
ย่ารัดแล้ว
เรียบร้อยนะ
เหยื่อละ
ถ้าย่ารัดไม่
ครับผม
เรียบร้อย
ได้จะให้ย่าลงแล้วนะ
อ่า
เหยื่อรายต่อไป
เหมือนเหมือนนั่งเครื่องเลย
เห็นนั่งเครื่องบิน
เออเหมือนนั่ง
บอกเออ
เลยเนาะ
เครื่อง
เหมือนนั่งเครื่องเลย นี่แหละอย่างนี้แหละนะจ๊ะที่เรานั่งเครื่องนะ
อ๋อ
อืม
เออ
น้าตายยังไม่เคยนั่งเครื่อง
มันจะเบาะใหญ่แบบนี้
เอาจริงเหรอ
บิน
เอาแล้วแต่ยังไม่เคยใช่ไหม
เออน้าตายยังไม่นั่งไม่เคย
โอ้ยเดี๋ยวต้องพา
น้าตายยังไม่เคยนั่งเครื่องบิน
นั่ง
ต้องพาน้าต่ายขึ้นแล้ว
เดี๋ยวต้องพาน้าต่ายไปละอืม
อ่า
ถ้าถ้าน้าตายขึ้นเนี่ยจะมีคลิปอีกใช่ไหมเนี่ย
อ่าวัน
ได้
ต้องต้องให้ย่าชี้เล่าให้ฟังว่าขับขึ้นเครื่องบินเป็นยังไง
อ๋อ
อ่ามันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะเป็น
บ้าง
เพราะว่า
รัดแบบนี้แหละแล้วก็แต่มันมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่ามัน้
โอ
เบาะมันจะใหญ่
ได้ยินแค่ยาอาชีเราก็ไม่อยากขึ้นแล้ว
เพราะว่ามันจะรัดมากแล้วรัดกว่านี้อยู่อันเนี้ย แล้วก็
อ๋อ
แล้วย่าก็เมาเครื่องบิน
เว แล้วย่า
ขนาดยาอาชียังเมาแล้วน้าตายจะเหลือไหมเนี่ย
แล้วย่าก็เมา เพราะว่ามันเวลามันขึ้นน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่เวลามันลงน่ะเหมือนเราตกต้นไม้
อ๋อ
อ่ามันจะเหมือนแขนลงมาน่ะนะมันจะว่าบว่ามันจะแขนต้นไม้
เหมือน เหมือนห้อยลงมา
เออห้อยลงมาเนี่ยมันมันหัวใจเราจะกลัวตรงนี้แหละ
อ๋อเป็นสัน
อืม เป็นอ่ามันสั่นตรงนี้แหละมัน วูบวูบนี่แหละนะตายถ้า
ๆโอ้
ย่าเอนได้นะนอนได้
ขึ้นเนี่ยขึ้นเนาะ อ๋อนี่แหละเหมือนเหมือนนั่งเครื่องเลย
น้าต่ายกดให้หน่อย
เดี๋ยวเวียนหัว
ปุ่มด้านหลังปุ่มด้านหลังเออ
กดได้ ตรงนี้อะ
ปุ่มด้านหลังหรือเอาเอาขึ้นบ่หรือว่าเอายังไง
เอาลง เอาลง นอนเลย
อ๋อ
น้าต่าย
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนอนนะตายอย่าเพิ่ง
เอาเอา เอา
เอาขึ้นก่อนเพราะว่ายังไม่อยากนอน
เอาขึ้นเหรอ
ยังคุยกันอยู่
ยังคุยกันอยู่
เออ
เอาขึ้นยังไงล่ะ
เอาขึ้นยังไงเอาขึ้นแม่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเอาขึ้น
เอาขึ้นเลย
ขอ
เอ้ย
เอาขึ้น
ต้อนรับผู้
เอาเอา
ให้แล้ว
โดยสารนะครับผม
เออเออ
ขอรับผู้โดยสาร
เออ
ขอต้อนรับผู้โดยสารนะครับตอน
พอไหม
อ๋
นี้เรากำลังจะบินไป
อ
พอไหม
ที่อ่าบ้านกกอกซิตี้
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
นี่น้าต่ายเอาเอาขาขึ้นให้ย่าชี้หน่อยปุ่มด้านหน้า
รับเลย
ผมแล้วนะ
ไหน
เอาเอาขาขึ้นยังไง
เอาขาขึ้นยังไง
นี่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 
โอ้
เดี๋ยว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 ต้องเอาขึ้นอีก
อุ้ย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 โอ้ โอ้ไปถ้าไปเอาถ้าไปเดินทางไกลนี่จะดีนะนะแต่เราไม่ได้หย่อน
ใช่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอด
อ่า
สบายสบาย
อันนี้ก็เออนี่นี่มันจะเหมือนแบบ
อืม
นี่เท้าลอย
นี้เลยนะ
นี่
เลย
ตาย
เท้าลอย
เออมัน
นี่มันจะอยู่ประมาณนี้
เออนอนได้เนาะ
มันจะประคองเท้าเราอยู่ประมาณนี้
มันจะประคองเออประคองเท้าเท้าจะไม่บวม
อืมเออ
อืม
เออ
ใช่ เลือดจะได้เดินดี
เดี๋ยวจะแกล้ง เดี๋ยวจะแกล้งยาอาชีให้มันถึงแปดนาที
เอาลง
จะแกล้งแกให้นอนให้นอนเอาเท้าเอาเอาเอาขึ้นข้างหลังแล้วก็จะจะให้นอน
นอน จะนอน ให้นอน เอาขึ้น
จะให้นอน
อ๋อสบายมากอ๋อถ้า
จะให้นอน พอแล้วคลิปยาว
ถ้า
ย่าคิดย่าพอแล้วให้ย่านอน
ลุงพลอยู่ข้างหลัง
เหรอ ป้ามันคือไฮเทคใช่ป่ะนี่
อืม
รถอันนี้มันทำไมไฮเทคจังมันอะไรอะว้ายว้ายว้าย
พี่หนึ่งเปิดให้เลย
เอ้า
ว้ายลุง
เอ้ย
โอ้
ขนมน้ำมนต์อยู่ไหน
อารมณ์น้ำมนต์
อ่ะ
อ๋อนี่นี่โอ้รีบมาเลย
โอ้โห
ฮะ ตรงไหน
ไปตรงไหน
โอเค โอเค โอเค
เอาเราเราไม่ได้กลับไวแล้วนะไปแล้ว
โอ้โห เราไม่ได้กลับมาเนี่ย
เราจะไปกินข้าวต่อ
เนี่ยแหละถึงบอกว่าไปเราต้องรีบกลับก่อนป้า เพราะว่าได้ยินแว่วๆว่าเขาจะไปกินข้าวกันกินข้าวกัน
อ๋อ
โอ้ยแสดงว่าไปกิน
ได้ยินแล้ว
ไปกินน้ำเขื่อนแน่เลย
เพราะว่าได้ได้ยินป้าคุยแล้วป้าไปกินข้าวกินข้าวกันเลย คันไหนว่าจะกลับก่อนวะ
อ๋อ
อืม
จะตายยาชีถึงแปดนาที
อ่ะ
ฮะ
ยังเอานอนเลย
ถึงแล้ว
เอาเอานอนเอานอนเองเอานอน
นอนเลย เอานอนเลย
เหยื่อรายต่อไปใคร
โอ้
ใครจะขึ้นมาอีก
สุดยังนะตายสุดยัง
โอ้ยเออเออ
สุด
สุดแล้วโอ้ย
ยังยังยัง
เอายัง
ยังไม่ถึง
นี่
โอ้ยถ้าไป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 เที่ยวที่ไปถ้าไปเที่ยวนี่จะสบายนะ
เดี๋ยวเอาเอาขึ้นเอาขึ้นให้เอาขึ้นให้
เออนอน
นะตาย
ใช่
ไปเลย
ได้
นี่เอาขึ้นให้แล้วเอาขึ้นให้แล้ว
โอ้เหมาะมาก
นอนไปเลย
หนึ่งเราจะโอ้ยโอ้ยมันขึ้นโพด
รอด
เอาลงอีก เออ
เออแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นรถตู้ของลุงนะคะ
ไปแล้วลุง
รถตู้ คุกฝุ่นแล้วนะคะ
ใช่
คุกฝุ่นแล้วอ่าน้องใบบุญ
น้องใบบุญคุกฝุ่นแล้ว
เดี๋ยวกลับไปเหลืองอีก
กลับไปเหลืองเออ
อ่า ค่ะเดี๋ยวย่าถึงแปดแล้ว
เนี่ย เอ่อเมนไหม
ฮะ
เอาเอาเอาขาลงไหม
เหม็น
อ่าอ่าขึ้นขึ้นทีแรกเนี่ย
เหม็น เหม็นปอด
คิ้วคิ้วปะ
ไปอ่าขึ้นขึ้นทีแรกก็กลืนอ่ะก็เหม็นอยู่นะเนาะนั่นนะ
อยู่ไหม
อืม
จ่ายนะแต่ว่าตอนนี้
ไม่ขึ้นครั้งแรกเลยรถน้องเมย์นี่ไม่ไม่มีกลิ่นเลย
อ๋อขึ้นครั้งแรกนะหรือว่ามันยังแอร์ยังไม่ออก
สำหรับน้าต่ายเองนะ
ไม่ออกไง
มั้งย่าก็เลยเออย่าก็รู้สึกว่า
ใช่ เพราะว่า วันนี้จอดตรงแดดไง
อันนี้แต่ว่าตอนนี้ก็อ่าทำปกติแล้ว
พี่ดิเปิดแอร์ให้ยายอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าเปิดแล้ว
อืม
เย็นแล้วอ่าก็คลิปนี้นะคะ
เพราะว่ารถจอด มันแดด มันร้อนมันก็เลยมีกลิ่น
นั่งสบาย
นิ่งเลย
ไม่ต้องขาหย่อนเลย
ต่อไปเราจะแกล้ง
ต้องไป
แกล้งอะไรนะต่าย
ต่อไปเราจะแกล้งแฮะ
มันจะเหมือนนวดในตัวนะมี
ต่อไปเราจะแกล้ง
นะนะน้าตายแกล้ง
ต่อไปพี่เน่งพี่เน่งจะไม่ให้ขึ้นรถเพราะว่าไปเล่นรถเขา
นะต่ายแกล้ง
เห็นไหมนี่มีมีระบบมีระบบ
อ๋อยังไม่ได้เปิดทีวีให้ย่าเลยดูนะต่าย
อ๋อ
อ้าวมีทีวีด้วย
ยัง
ว้า
เหยื่อเหยื่อ
ว
น่าจะเห็นกันหมดแล้วมั้ง
รายต่อไปของเรา
อ่ามีทีวีด้วย
น่าจะ ย่าเห็นหรือยังอ่ะเห็นกันไปทุกคลิปแล้วนะ
เออเห็นไหม
ที่ไหนที่ไหน
อยู่ไหนดี
อ่าทีวีทีวีมีบ่
อยู่ไหนนะน้าต่าย
ตรงไหนอ่ะ
มันจะมีขึ้นลง
อะไรนะขึ้นลง
ลูกศรขึ้นลูกศรขึ้น
อยู่ตรงไหนนะ
ตรงนี้เหรอนี่ตรงนี้ไอ้มีลูกศรเนี่ย
ตรงไหนนะ
ใช่ไหม
ตรงไหนนะ
มันมีสองปุ่มอยู่ข้างบน
อย่าไปทำนะถ้าทำไม่เป็นนะมัน
อยู่ไหนวะเมื่อกี้ยังกดอยู่เลย
ตรงตรงนี้เหรอ นี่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 มันจะ
มันจะมีข้างบนกับข้างล่างใช่ไหม
อ่าอ่า
อันไหน ดูกัน
อ่าทีวีมันจะออกมาตรงไหนนะเมย์
ทีวีมันจะออกมาใต้เก้าอี้อ่ะ
อ้าวเหรอ
ลูกเขียว
อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
อ๋อ
เจอแล้ว
เห็นไหม
อ่า
นี่ย่า
ไหนมันจะออกมาตรงไหน
เอา อ๋อไม่ใช่ปุ่มนี้
ปุ่มไหน
นล่ะ ปุ่มอยู่ไหนพี่หนิง
เริ่มหายแล้วให้ดูตั้งแต่เช้าแล้วอวดใคร
เออ
หาปุ่มไม่เจอแล้วย่าปุ่มอยู่ไหน
โอ้ไม่รู้ปุ่มไม่ย่าก็ไม่เห็น
อ้าวยาไม่ได้ดูทีวีเลย
หาปุ่มไม่เจอ
อ่าแล้วมันจะออกมาตรงไหนล่ะทีวี
หาไป หาก่อน
เริ่มหาแล้วเริ่มหาแล้วเพราะว่าย่าไม่รู้ว่าทีวีมันจะออกมาตรงไหน
ก็เมื่อกี้ปุ่มหายเหรอ
ปุ่ม <laughs> จอดไว้นานปุ่มปุ่มปุ่มเปิดทีวีหายเหรอ
มีมีมี
เออไม่ขึ้นอ่ะพี่หนิง
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไร
ไหนไหนไหนปุ่มอยู่ไหน
ปุ่มไม่ขึ้น
อวดทั้งวันเลย
หมดทั้งวัน
อ๋ออยู่นี่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออยู่นี่
มันต้องเปิดฝาตรงนี้ก่อน
ใช่อ๋อฝามันมีอยู่ที่ย่า
อ๋อ ฝามฝามปิดแล้วอ้าวขึ้นมาแล้วทีนี้
อ๋อนี่ไง
โอ
เราก็ต้องนอนดูทีวีละย่า
้ไฮเทค
ใช่
อ๋อมันมีทีวี
ย่าชอบดูอะไร
อ๋อ
ย่าย่า
ฮะ
น้องเมย์ก็อวดได้เท่านี้แหละแต่ไม่มีอะไรให้ดูหรอกให้ดูแค่ทีวีขยับขึ้นขยับลงนี่แหละ
เอามันไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลยเหรอเมย์
ยัง
มันต้องมีซีดีอ่ะ
มี
ยังไม่ได้ติดอะไรเลย
อ๋อยังไม่มีอ๋อยังไม่ติดอะไรเลยอ๋อ
กับแฟลชไดรฟ์
แต่ทุกคนก็คืองงว่าทีวีมันจะออกมาตรงไหน
งงเอองงบอกว่าย่าว่ามันจะหย่อนลงมาหรือมันจะขึ้นอะไรอย่างนี้แหละ อ๋อที่แท้มันออกมาในตรงนี้โอ้
ทุกคนก็งงกับ
โอ้อันนี้แบบ
อ่า
ทีวี
แผ่นดินไหวเลยนะ
ไฮเทคมาก
สิ่งสิ่งที่น้องเมย์อวดก็มีแค่นี้แหละย่า
เป็นทาง
ใช่แค่นี้แหละ
อ๋อ เอาลงทีนี้
อ่าเดี๋ยว
นึกนึกว่าย่าจะได้ดู
ดู เดี๋ยวค่อยดูว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป
โอ้อย่างนี้เออ
ครบทั้งหมู่บ้านหรือยังเนี่ย
พอทำงาน
อ่าอ่า
พวกเด็กพวกเด็ก
ไฮเทคมากไฮเทคมาก ไฮเทคมากน้าตาย
ฮะ
เรามาขึ้นรถอ่าสมัยใหม่อย่างนี้เราเราถ้าเขาไม่ทำให้ดูก็ไม่ไม่เป็นเลยไม่กล้า
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
มันนุ่มนุ่มแล้วก็ นั่งเบาะนี่ก็เหมือนนั่งเครื่องบิน เบาะนี่นะ
โอ้โห
มีที่
เผลอเผลอแป๊บเดียวลงมา อันนี้
นี่แหละ
อันนี้เขาเรียกว่า
คุกฝุ่นเสร็จแล้ว
อะไรนะ
อ่า
ผังหนึ่งใช่ไหมย่า
อ่า
เพราะย่าเคยอยู่เขาเรียก
ครั้งหนึ่ง
ผังหนึ่งผังสองผังสามผังสี่
อ๋อเขาเรียกฟังอะไรนะ
ผังสองเนี่ยใช่ไหมย่า
เหรอ เหรอย่าไม่ได้เคยมา
เนี่ยโรงเรียนเนี้ยน้าเสริมเคยมาเรียน
อ๋
อ๋อตรงนี้เหรอ
เนี่ย
อนี่เหรอ
อยู่นี่โรงเรียนร่มเกล้าเนี่ย
อ๋อคือ
อ๋อ อุ้ยมาไกลเหมือนกันนะแต่
ไม่แต่ก่อนเขาอยู่เขาอยู่
ไอ้เขาเขาอยู่ตรงเขาอยู่
อ๋อเขาอยู่แถวนี้
ตรงนี้ไง
เขาอยู่นี่เออแล้วเขาก็ย้ายไปที่กกอก
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาอยู่ปหนึ่งปสองเหรอหน้าตา
ใช่จบป หก อยู่นี่
อ๋อจบปหกแล้วก็ย้าย
แล้วเจสมควรบอกว่าอะไรนะเราอยู่ที่ไหน
ยายสมควรน่ะเดินตั้งแต่บ้านเนี้ยขึ้นไปแถวด่านพระอินทร์เลยนะ
เขา อ่าเขาที่เรา
โอ้
เดินทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นเลยนะ
มีภาพอะไร
ครับ
อ่า
หาพี่ดิ
เดินมาทำไมเดินมา
ไปทำงานไง แต่ก่อนยายสมควร
ตัดอ้อย
ทำงานแถวนี้
ตัดอ้อย
อ๋อ
ปลูกอ้อยเหมาเหมาอ้อยเนาะ
ยายยายเออเหมาเหมาสวนอ้อย ก็จะเดิน
แต่ก่อนนี้ไม่มีรถหรอกขี่จักรยาน แต่ยายสมควรนี่เดิน
เดินขึ้นเขา
ไม่เชื่อลองไปถามยายสมควรนะ
ครับ
พูดอย่างเดียว อ่ายายยายสมควรจะคุ้นมากเลย
ดูอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าที่รู้เพราะว่าที่ของ ที่ของพี่นะเสริมมาอยู่นั่น ที่เขาติดไอ้
อ๋อ
กังหันลมอ่ะ
อ๋อ
วันนั้นถึงได้ขึ้นไปดู
อืม
มันเป็นที่ของพี่ชายแก
อื
อืม
เราก็ขึ้นไปดูด้วยนะกังหันลม
ม อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาได้ตัดต้นยางทำอะไรอ่ะ อยู่ที่นั่น
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวให้น้าเสริมพาไป
อืม
เพราะว่าพี่ชายเขามีไร่อยู่นั้น
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ
สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บาย
มามาไกล